สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ตามหางวด ห้าพัน ปลายๆค่ะ อยากได้รถปีใหม่ด้วยอยากได้รถสวยด้วยเป็นรถบ้านเกรด A นะคะ บิมพามาชมรถยาริสกันดีกว่าค่ะ สำหรับยาริสคันนี้นะคะ จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง รุ่น E เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบห้า นะคะ เป็นโฉม ห้า ประตูได้สีขาวและก็ไมล์ แปดหมื่น โลเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโซนข้างหน้ากันดีกว่านะคะ ว่าเขาตกแต่งเป็นยังไงค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ด้านหน้าค่ะกระจังหน้าจะเป็นสีเทาด้านนะคะ โลโก้สัญลักษณ์จะเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็ไฟตาแบบฮาโลเจน มาพร้อมไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันดีกว่าค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะ ตัวนี้ลงแม็กให้เรียบร้อยขอบ สิบห้า นะคะ ยางดีสี่เส้นใช้งานไปอีกหลายปีเลยค่ะ ไฟเลี้ยวตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวตามดนะคะ มีคิ้วกันสาดตกแต่งให้เรียบร้อยนะคะ ซ้ายขวาหน้าหลัง ส่วนมือจับนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูโซนด้านหลังกันดีกว่าค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เบาะแถวหลังนะคะ พับได้นะคะสำหรับตัวนี้เนาะ อืม นี่พับได้ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโซนด้านข้างกันดีกว่าค่ะ ด้านข้างมีไฟนะคะ ที่เก็บของนะคะ ที่ตะขอห้อยให้เรียบร้อยนะคะ อีกฝั่งหนึ่งค่ะ นี่ก็มีตะขอห้อยให้เรียบร้อยเหมือนกันค่ะ ที่เก็บของเยอะนะคะยางอะไหล่ประแจอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ มีครบเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโซนด้านในกันดีกว่านะคะ โซนด้านในจะเป็นสีดำขรึมเลยนะคะ ลูกค้าคะและเบาะนะคะ จะเป็นเบาะผ้านะคะ นี่เบาะผ้าจากศูนย์โตโยต้าเป็นลายตามรุ่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโซนข้างหน้ากันดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง คอนโซลนะคะจะเป็นพลาสติกนะคะ ส่วนเครื่องเล่นตัวนี้นะคะ เล่นซีดีได้วิทยุได้แล้วก็ ซื้อเครื่องแปลงบลูทูธมาใส่ได้นะคะ ตัวนี้นี่ เยอะแยะเลยนะคะแอร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบ manual นะคะ เทียบของตรงนี้ก็ยังมีนะเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้ส่วนไมล์นะคะ นี่เป็นไมล์แท้นะคะ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลค่ะลูกค้าค่ะรถปี สิบห้า บวกลบคูณหารดูเฉลี่ยดูนะคะ ตกปีเท่าไหร่แต่ที่สำคัญเนี่ยคือคันนี้คุ้มมากเจ้าของเดิมใช้ไม่คุ้มเลย เดี๋ยวเรามาดูตัวห้องเครื่องคันนี้กันดีกว่าค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้าง โซนด้านหน้าห้องเครื่องนะคะ เม็ดอาร์คซ้ายขวานะคะคานหน้าซ้ายขวายังสวยเหมือนเดิมเลยนะคะเนี่ย อาร์ แอล ยังอยู่ครบเลยนะคะ เขาดูแลดีมากๆเลยสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจคันนี้ค่ะ ติดต่อเซบิมาได้นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด แปด สอง สาม สี่ สี่ นะคะ หรือนัดชมรถจริงทดลองขับได้ค่ะ ร้านติดกับปั๊มเชล เส้นโรบินสันสกลนครนะคะ ฝั่งเดียวกันเลย หรือช่องทางการติดต่ออื่นๆนะคะ Facebook ค่ะ ไลน์ แอด TikTok ขายดี แล้วก็ YouTube นะคะ รถที่ร้านมีแต่รถเกรด A เท่านั้นค่ะ